หาเงินทันสำหรับพี่
ต่อหน้าคนอื่นก็พูดแบบนี้แหละพี่ อย่าทำนะ
นี่เลย การทำตัวของไอ้ราชบุตรเชลย
พี่
ไทยสยาม คนแผ่นดินเดียวกัน เจ้าหามองไหม เจ้าชอบคนรุ่นอายุเยอะอย่างนั้นเลย
ท่านพี่คงจะไม่รู้อะไร ที่หม่อมฉันหารุ่นนี้
ด่ามันด่ามัน
อีกไม่นานเขาก็ตาย สมบัติเนี่ยก็ต้องเป็นของหม่อมฉันนะพี่คะ
เจ้าเข้าใจผิดแล้วกระมัง เห็นรุ่นอย่างนี้นะ กระแอมยังไม่มีเลย
ข้าปฏิญาณไว้ว่า
เดี๋ยวว่าไง
จะอยู่เผาศพพวกเจ้าก่อน แล้วค่อยผูกคอตาย
พี่ ไม่น่าเลย
ข้าเริ่มทราบข่าวมาว่า เขาเริ่มไล่ลิเกแก่ๆออกหมดทั้งคณะ เอาวัยรุ่นเข้ามาเต็มไปหมดเลย
ที่ผ่านทุกวันนี้กูแก่ผู้เดียวเลยเนี่ย
เขาเรียกเป็นการตลาด
ขึ้นชื่อว่าความรัก ย่อมไม่เลือกชาติศาสนา หากแม้อดีตเดิมของข้าทีขาวก จะมีสายเลือดเป็นลานา แต่ยางข้าวและหยดน้ำของแผ่นดินพม่า ใช่ว่าข้านั้นจะลืม อย่าได้ดูถูกดูแคลนข้าพเจ้าเลย
ข้าพเจ้าเข้าใจท่าน ส่วนตัวข้านั้นไม่ได้มีปัญหาเลย มีแต่เพียงไอเนี่ย เขาไปห้าวมาจากไหนนักหนา
เฮ้ย
กูเก็บกดกูรีบ
มาด้วยกัน มาด้วยกันหรือเปล่า
ขอบคุณคุณแม่ด้วย เดี๋ยวเคลียร์กัน
โอ้ยแบงค์มาขนาดนี้เสื้อเพชรไม่ต้องตัดใหม่ก็ได้มั้งเนี่ยมองไม่เห็นเพชรเลย
ขอบคุณคุณพี่ครับ สิ่งที่ท่านพูด มันคงเราคงจะคล้องกันไปด้วยเล่นกันไปด้วย เพื่อไม่ให้เปลืองเวลา ประเดี๋ยวผู้จัดจะเสียค่าเช่าเพิ่ม
ไม่ต้องกลัวเสียอยู่แล้ว
จริงอยู่ ท่านเป็นคนล้านนา หยดข้าวและยางน้ำมันพรสวาจาทุกคนนั้นพูดขึ้นได้ กราบขอบพระคุณท่านด้วย
ยังไม่ห่วงอีกแฟนคลับ
แต่สักวันหนึ่ง หากแม้มีสงคราม ท่านเหลือจะมีใจเข้าข้างแผ่นดินของเราพม่า โดยสายลุกและสายเลือดของท่าน ยังไงก็เป็นคนไทย ถึงยังไงแล้ว ท่านอยู่ในแผ่นดินนี้ อย่าคิดนะว่าทุกคนเห็นท่าน เป็นคนแผ่นดินเดียวกันแห่งชาวพม่า เพราะยังไง ท่านก็เป็นแค่ไอ้ราชบุตรเฉลยเพียงเท่านั้น
อ้าว
<laughs> เอาสิ ถ้าท่านคิดว่าแน่
ท่านพี่ท่านพี่อย่าฟังนะ
ท่านอยากอยู่แผ่นดินนี้ อย่างสันติวิธี ใครอยากจะดู ว่าแข้งขาท่านยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า หยิบดาบเล่มนี้ขึ้นมา
ได้เลย
ท่านพี่อย่าพี่
ประลองดาบกับข้าสักเพลงนึง
ฝากรางวัลไว้ก่อน
มีฝากไว้
ยังไงเขาก็คือราชบุตรนะพี่
ไม่น้องข้าเจ้าเป็นน้องข้ามันเป็นคนอื่น มันไม่ใช่คนแผ่นดินเรา
อันนั้นฝากไหม
แบงค์พันไม่ให้
พี่น้องนิสัยไม่เหมือนกันเลย
งง
หากแม้จะต้องการพิสูจน์ฝีมือ
ราชบุตร
วันนี้ดาบของข้า
สายะ
จะต้องเลือดด้วยเช้าพม่าไปแน่
อย่าถือสาพี่เขาเลยท่านราชบุตร
เอาไว้ ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ท่านพี่ที่เขา ระวังตัวด้วยนะ
ไอ้นี่เขามาช้ากว่าคนอื่นแล้วยังห้าวอีก
ไม่มีราชบุตรบางโป
โอ้
ยังมีบางไปโอ้โห
ใครอย่าไปห้ามมันนะอย่าไปห้ามมันเดี๋ยวเหนื่อยมันหยุดเอง
พี่น้องมันนะกูรู้ทางกันจริง
พี่ระวังตัวด้วย
หยุดนะ มังปายะ
ท่านพี่มังลา
พี่ใหญ่มาพี่ใหญ่
มาได้เวลาพอดีเลย
เจ้ากล้าใช้อาวุธ คิดต่อสู้กับราชบุตรทีคาวุธได้อย่างไร
โหหลังน่ากลัว
ทำไมน้องจะสู้มันไม่ได้ มันหาได้ใช่คนแผ่นดินเราไหม มันคือราชบุตรเฉลย
มังปายะ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ มันร้ายแรง ไปขอโทษราชบุตรทีคาวุธซะ ถ้าแม้ว่าเรื่องนี้ รู้ถึงหูองค์บุเรงนองจะเป็นเรื่องใหญ่
ท่านพี่มังลา ท่านให้ข้าขอโทษ ราชบุตรทีข้าวุต่อหน้าเราทหารน้อยใหญ่ทุกคน เสมือนดังท่านหักหน้าข้า เราเป็นคนแผ่นดินเดียวกัน ท่านหาได้เห็นความสำคัญของข้าไหม ท่านไม่นึกถึงพวกพ้อง ให้คนอื่นดีกว่า จำคำของข้าไว้เถิดท่านพี่มังลา ให้แผ่นดินกลบหน้า ข้าจะไม่มีวัน ขอโทษ ราชบุตรเฉลยแน่นขาด
มังปายะ เจ้าพูดเช่นนี้ได้อย่างไร ถ้าแม้ว่าเจ้า ไม่ใช่น้องของขุนพลนรธา สหายรักของข้า ข้าจะสั่งสอนเจ้าเสียให้หลาบจำ ถ้าหากว่าเจ้ายังดื้อรั้น ไม่ไปขอโทษที คาวุ มันต้องเกิดเรื่องใหญ่ไปซะ
ไปเถอะนะพี่นะ
ท่านพี่ไล่ใคร ท่านพี่ไล่ข้าอย่างนั้นเหรอ
ให้เจ้าไปขอโทษทีคาวุ
ยังไงฉันก็ไม่ขอโทษมันเป็นอันขาด
ถ้าเจ้าไปขอโทษก็ออกจากบ้านข้าไปซะ
ท่านพี่มังนะเหรอ
นะรัก พี่ไปขอโทษเถอะ นะพี่นะพี่จงใช้สติมากกว่าอารมณ์ของตน
ไม่มีวัน
กูนึกว่าแผงลอตเตอรี่
อยากได้มั้ย
เงินรางวัล
เอาสิ มึงไม่ได้ยินใช่ไหม
โอ้ย
เขาไล่แล้วจะอยู่ทำไมอ่ะ ไปสิ
ไปดิ ไปไอ้ห่าเขาไล่แล้วไม่ไป
ถึงฉันจะเป็นน้องพี่ แต่ในเมื่อพี่ทำตัวแบบนี้ กูก็ไม่อยู่กับมึงหรอก
นี่มึงมึงจะแยกคณะเหรอ
แยกแล้ว
ยังไม่รู้อีกเหรอ
มึงจะแยกคณะเหรอ
น่าจะรู้ตั้งนาน
มึงมึงไม่ดูบทเรียนเหรอขวัญใจมาลัยนาคมึงไม่ดู
อย่าพลาดทิ้ง อย่าพลาดทิ้ง
พอแล้ว แน่ใจ ถึงไม่ไปกับกู
ฉันแน่ใจ
ได้นะน้อง ถึงไม่ไปกับกู วันนี้มึงกับกูพี่น้อง
พี่ ถึงอย่างไรก็ตาม ฉันขอยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก
ใช้ได้
ให้หน้ากูจะไม่มองท้องไอ้น้องคงขับ
พี่ไปขอโทษ
ทั้งเทพบัญชา นพรัตน์ ทั้งเทพบัญชา นพรัตน์
แยกไปเลยโต
เห็นที่ต้องขาด
พี่ไปอยู่ด้วย
สะบัน ไม่ต้องมาเรียกกูพี่ชายไอ้โต กูขอตัดสายสัมพันธ์
แยกไปเลยเดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วย
กูจะเอาชื่อป้ายมึงลงแล้วกูไม่เอาแล้วนี่รันอภิวันกูแยกกันแล้ว
ทำไมใจร้าย
เมื่อยามที่ได้ฟัง งอนงอน คำพูดของมังปายะ
ไม่พาไปเที่ยวด้วย
ไม่มือไปเที่ยวไหน
แม่พาไปเที่ยว
ที่ไปเมื่อคืนนี่ที่ไปเมื่อคืนเนี่ยน้ำหลวงอ่ะ
รัชดา
ไปทำตัว
รัชดามีนัดกันประจำแล้วเรา
พวกมึงจะรู้ดีไปกว่ากูได้ยังไง ไปที่ไหนอ่ะ
ไม่มีสัมมา คารวะ
ผัดก๋วยเตี๋ยวกินทุกคืน
ใช้วาทะ ดื้อรั้น
พี่ใจเย็นลง
ที่เจ้า นั้นกล้า มายาม
มาสร้างความใหญ่โต มีนิสัย ยิ่งยโส ทำเป็นโมโห หุนหัน เจ้าชอบบันดาลโทสะ ไม่เหมือนเจ้าอังพิวัน
โอ้ไอ้ตัวนี้ก็ดี แยกคณะไปเลยโต้เดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วย หาที่อยู่ไม่เจอ
ปรับปรุงตัวเสียใหม่ซะมังกยะ
อันคำว่าสา
ไม่
ย สัมพันธ์
มึงเปลี่ยนใจได้
ได้จากแม่อัญชล
คนไหนีวะอัญชลี
อยู่นู่นไงนั่งขำอยู่นะ
อ๋อ ยิ้มเหงือกบวมเลยนะ
ได้จากแม่อัญชลี พี่ต้อง เขาเมตตา ปราณี โต จึงได้มี เชิงชันโอ้โหงอนด้วยโอ้ยอย่างงอนเลย
งอน งอนเหมือนยี่ลีไม่มีผิดแดงๆนะ
แต่ดีกันเถอะ อย่างงอนข้าเลยดีกันเถอะเฮ้ยเขาเป็นสันนิบาตก็
เออ เหมือนเลยคล้ายคล้ายก็ไม่รู้
เลือดมันต้องคน กว่าน้ำโต ขอทำตามใจตัว พี่ต้องเขาดุโต ก็กลัว ไปเสียงถึงตัวเนื้อสั่น นั้นโต ขอใช้ ไม้หอม ไม่อยู่แล้วกับพี่ต้อมนิรันดร์ไปอยู่กับพี่นกดีกว่า
โอ้โห สุด
เขากำลังหาพระเอกหนุ่มๆเข้าคณะอยู่
พี่น้องมันรักกันดีนะอย่าคิดมากนะ ถ้าพูดกับทีคาวุ
หากน้องจะอยู่ ไม้หอ
ไม่อยู่นี่นี่
มึงไปอยู่กูก็ทำได้แบบเนี้ย
ไหนทำยังไงไหนทำให้ดูหน่อย
หากน้องจะอยู่ ไม่พอ อย่างเงี้ยกูทำได้
ไม่เหมือน
ไอ้เลยโต๊ะ ไปอยู่เลยกับไม้หอมไปอยู่เลยรับรองชีวิตมึงจะบันเทิง
แน่
พี่ก็พอ
นึกว่าจะไม่ดี
ต้อนรับ
นี่ไงเขาต้อนรับซะด้วยเนี่ย
ทาง เอฟ ซี แฟนคลับ จะยอมรับ ไม่ทัน
ว่าไงแฟนคลับพี่นกรับผมไหมครับ
โอ้โห
ถ้าจะกลายเป็นอภิวันไม้หอมเนี่ย
อะไรอ่ะ เขาทำอะไร
เพราะเราเป็นวัย ว้าวุ่น อยู่ ในรุ่น เดียวกัน
โอ้โหรุ่นเดียว
ไปซะ
ไอ้แก ได้แก๊งแล้ว
ไปซะ ไป
อยู่กับนพรัตน์
เออ
รวยไม่ทน แต่เรื่องจนโคตรนาน
นึกได้ไงเนี่ย
ไม่ แบบรู้แล้ว
ใครจะอยู่กับใครไม่กลัว
แกจะอยู่กับใครตะมงเลือกมา
กูอยู่กับพี่หนุ่มนี่แหละ
ก็พี่หนุ่ม แกนี่แก่กว่าพ่อพี่หนุ่มจะพ่อเฮ้ย
แกจะอยู่กับใคร แกจะอยู่กับใคร
เห็นเขาพูดกันอย่างนี้พี่ก็เป็นห่วงต้อง
เออดีดีใช้ได้
ขอบใจมากพี่ยศ
พี่ขออยู่กับนพรัตน์กันแล้วกัน
ใครจะอยู่กับใครไม่รู้
ไปด้วยกันเลย
ฉันได้นางเอกใหม่แล้ว
อ้าว
แหม
ขอเปรี้ยวกับโต้บ้างนะ
เห็นเด็กๆไม่ได้ใช่ไหม อย่างเธอมันต้องพี่นี่
เด็กก็น่ารักอ่ะ
แอมปริญญาอยู่ข้างมันอย่าไว้ใจมันโต้เลย
อยู่ข้างๆอาจารย์เนี่ย
มันยังไม่อดนม
อยู่ข้างๆ อยู่อาจารย์หลงที่ยิ่งน่าเป็นห่วง
ถ้าไม่สำนึกก็ไปซะ ไม่ต้องไร มันไปยะไปแน่จำไว้นะไอ้ที่เขา แพ้เสีย พี่ท่านมังละนะ แล้วก็มือไอ้ล้าน้อง ไอ้น้องชั่วไอ้น้องทรพี
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู พวกแฟนคลับเองนะ
ครับ
ถ้าติดแบงค์อย่างเงี้ยมึงไม่ต้องใส่กางเกงออกมาก็ได้
ได้ด้วยเหรอยังไงก็ได้
ประชด
เราผมสะดวกทุกอย่าง
พูดเรื่องจริงอ่ะ
ได้อยู่แล้ว ถ้าที่นี่ไม่มีใครเห็นกูดี กูกลับไปถ่ายละครของกูก็ได้
คุณพี่ คุณพี่
ก็นิสัยมังปายะ
ฉันขอโทษ
คงจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
แทนพี่ของฉันด้วยนะพี่นะ